จัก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 
ชุดเบบี้ชักมันน่ารักนะแต่ว่ามันแบบ เด่นมาก
ไม่มี
ไม่มีคน เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่มิว ไม่พี่มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นเลขมันไม่ขึ้นเลข
ฮะ ฮะ อ๋อตกใจนึกว่ามีคน
ตกใจเหมือนกัน
หนูก็ตกใจเหมือนกัน
ไอเรา ไอเราก็แบบเอาอีกแล้วเหรอ
ที่จะทำกันเสียงยังทำเปียงหลักช้าง อันเนี้ย
เป็นการร้องเพลงที่ทรมานเหมือนกันนะ
เจ๊เตี๋ยวเจ๊เตี๋ยวเจ๊เตี๋ยวชอบ
โอเคโอเค ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้ไม่ต้องร้องเลย
ก็เจ๊เตี๋ยวชอบเพียงเนี่ย ที่รู้ว่าไม่ใช่เลี้ยงเจียง
เฮ้ยมันมีตัวเพิ่งลงมาลูกโก้ โกดัง
ตรงไหนแม่
อันนั้นที่ลูกยิงอะบอด ข้างโกดังเพิ่งโดดลงมา
อยู่กับหนูอยู่กับหนู
โกดังไหนคะ
ใช่ใช่โกดังลูกโจ้ที่แม่มาร์กอะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่ตัวหนึ่ง
โอเค
เอามา
น็อกน็อกน็อก
อุ้ยอุ้ยกำลังไป โอเค
กำลังไปพี่กำลังไป
เห็นตอนโดดพอดีเลย
มันเพิ่งโดดใช่ไหม
เออมา
ไม่เห็นตัวเดียวค่ะ ที่แม่หันไปทางนั้นพอดีอะ
น่าจะแยกมาฟาร์มมั้ง
อ้าว
<laughs>
ไม่ต้องพูดเพลงใหม่ของ PUBG Mobile X กับ Paper Plane นะไม่ได้ว่าแม่นะแต่นี่คือเพลงจริงๆชื่อเพลงนะเป็นเพลงร็อกนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีกุญแจ
ฮะ
ใช่ค่ะไม่ต้องพูด
นักร้องเขาหล่ออยู่นะ
นักร้องอะไร
นักร้องเพลงอ่ะเขาหล่ออยู่
พี่ไฮาย
พี่ไฮอาภาพรเหรอเอาพี่ไฮอาภาพรร้องเพลงเรา
เออ
เอามัน
ไม่ใช่ดาตีอะ
มันบักกี้หรือดาเซียเนี่ย รถจอด
นี่บ้านบนเขา บ้านคู่บ้านคู่
พี่มีรถจี๊ปอยู่ขวามือข้างหลังนู่น
Watch out!
โอเค แต่เราผ่านไอ้นี้ไม่ได้ไงอุ้ม
เบ้าวะตรงแถวเบ้า
ผ่านเบ้าไม่ได้ มันอันตรายเกินไป
เขามาตรงนี้แล้วเขามาตรงนี้แล้ว
ไปแล้วเขา ไป
Watch out!
นู่นเขาไปนู่น
Marked a location.
เขาทิมบ้านคู่ไหมเจอกันเพื่อน
น่าจะ
ไม่โนโน
น่าจะ
ทิมพี่ว่าทิม
น่าจะไม่รู้นะ
เขาขึ้นเขานูนไม่ใช่หรอ
เขาวนมาเนี่ย
บาบาบา บาได้วนนี่อุ้ย
นั่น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 
ยังไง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  ที่ไหนคน
แต่รถจอดอะ ไม่เห็นคนอะ
เขาล้อแตกอ่ะ
ไม่เห็นแต่รถจอดหรอก
เขาลง
เอ้า
ไม่ใช่ว่าเขาตายแล้วเหรอพี่
อ่ะ
ยังไงข้างหลัง
เอานอนอยู่ นอนยืนอยู่
โอ้แม่ยิงทำไมไม่ยิงไม่น็อก
ไม่หนูยิงก็ไม่ลงมันกระสุนหมดก่อนพอดีเอ้า
โอ้บ้า โอ้ไม่ทัน
เอ้า
โอ้กำลังสโมกเลย
ไม้คู่ยิงมา
แม่บอกฉันอีกแล้ว
เอาทำไมแม่โดนอยู่คนเดียวล่ะแล้วทุกคนเลือดเต็ม
ใช่
เลือดเต็มอะไรพี่มึงเติม
แม่โดน
หนูไม่โดนเลย
แม่
แล้วทำไมไม่ยิง
แม่ไอ้อุ้มหัวเราะ
ปล่อยไม่ไง
ยิงแล้วทำไมไม่ยิง
แม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตรงบ้านนี้นี่
บ้านนี้เลยเนี่ย
บ้านเยอะๆอะ ตรงบ้านเยอะๆ
ล่อง ล่องบ้านเยอะ
เห็นอ่ะ
พี่ข้างบนข้างบน
น็อก บนน็อก
สวย
มีข้างบนด้วย
ใครขับรถมาข้างบน
มีรถมาข้างหลัง ใช่ใช่ใช่ไม่รู้
ข้างหลังแล้ว
ข้างบนพี่
โอ้ยโดนสองทางเลยอ่ะ
สวย
พี่ซ้ายซ้าย
ซ้ายอีก
ขวาด้วยซ้ายด้วยขวาด้วย
สองทางตายแล้ว
สวย
ลาก่อน
เอาอีก
เหลือตัวเดียวอ่ะ
เอาอะไรอุ้มพี่โดนข้างหลังด้วย
อืม น่ากลัว
อืม
อืม
อ้าน อร่อย
เอ้า โอ้โห มันจะมาเตือนพี่ทำไมวะ
อยู่ไหน
อัพ iOS
นะ มันมาแล้ว
พี่ต้องหาเวลาว่างอัพแล้วนะ
เฮ้ย
แบบติดช่วง ลงเกมไปก่อน
ลง
กำลังเห็นเออ
เออ
นิดเดียว
เข้าหัวนะแต่มันไม่แตกอ่ะ
พอยิงอีกตัวอีกตัวก็คอยช่วยยิง
นอนยิงเลยแหละมานอนยิงเลย
ไม่มียา
ชิบหายแล้ว ที่มีสโมกเปล่า
วิ่งแล้วพี่
อยู่หน้าบ้านนี่
มันวิ่งออกมันออกแล้วนะไอหินนะ
ยังอยู่หนู
หลังต้นไม้
ไม่ ไม่อยู่ออกไปแล้ว
วิ่งออกแล้ว
วิ่งออกไปแล้วพี่
ออกไปแล้วชุดชมพู
มีสโมกเปล่า
ไม่มีหาเลยเลยพี่ตอนนี้
ไม่ใช่อะไรหรอกน้องจะบอกว่าต้นไม้น่ะ มีกล่องน้องอยู่ มียาและสีก้อน
โล่งโจ้ง
กล่อง ต้นไม้นี่อยู่ไม่ได้หรอ
อยู่ไม่ได้
ไม่ได้ต้องลดอ่ะต้องลด
ชุดแดงยังอยู่หน้ารถเลย
ต้นไม้พี่
โอ้โ
อืม
โอ้โห
ห
โดน
เอ้า
ต้นไม้
เอ้าโอ้
เหลือตีเขาพอดี
โหไม่งั้นพี่ไปอยู่ต้นไม้แล้ว
โอ้โห ยศครบที
เอ้ยรถหลังร่ถแล้ว